นี่นะครับ เนี่ยนั่นแหละ มันมีลูกทะลุเมฆนะผมจะจองอยู่ คู่กับตัวจับ ต้องจับเนี่ย
จับเลยไหมหรือยังไม่จับก็ได้ จับทีหลังก็ได้
จับเลยเนี่ย
เอาทำไปดิ
นี่ครับตามมึง
ไม่มีเด็ก
โอเค
สวัสดีครับ พวกเรานะครับ The Jungle Trail นะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับ มา ออกบูธขายของกันที่ตลาดนัดแบ่งปันนะครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าต่างๆ มากมายนะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่มีเพื่อนอยู่ในละแวกใกล้ๆกับสเตเดียมวันนะครับตลาดถนนบรรทัดทองนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้เพื่อนๆนะครับ สามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยกับพวกเราได้นะครับ ที่ตลาดนัดแบ่งปันนะครับ
อยู่ที่ไหน
สเตเดียมวัน ถนนบรรทัดทองนะครับผมก็ อยู่ตรงบริเวณใจกลางที่จอดรถของสเตเดียมวันเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ออกมาได้ตอนนี้เวลาเพิ่งจะ5 โมงกว่านะครับ ก็ยัง มาได้นะครับ เรามาได้ถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็อากาศกำลังดีครับ แดดกำลังตกนะครับ แล้วก็ลมกำลังเย็นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ออกมากันนะครับ มาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยกับเพื่อนๆของเรานะครับ มีชมรมต่างๆนะครับ มีร้านค้าต่างๆ มากมายนะครับ ที่มาจัดการจัดจำหน่ายขายของวันนี้นะครับผม ครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ ผมปีใหม่นะครับหรือแอดแมวนะครับ จาก The Jungle Trail นะครับ ที่เวทีปราศรัยอาจจะมีทนายอานนท์อัมพานะครับ แต่ผมเฉลิมชัยวันนี้นะครับ เป็นเฉลิมชัยนำภัยนะครับแม่นะครับ เล่นมุกกันนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารีวิว ร้านเราก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เรามีอะไรมาจัดจำหน่ายบ้างนะครับ เริ่มด้วยผลิตภัณฑ์จากเทลเวนะครับ วันนี้เทลเวเรามีแว่นนะครับ รุ่นใหม่นะครับโพลาไลท์ใสแจ๋วนะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ อย่างเช่น รุ่นที่ผมชอบมากคือรุ่นนี้ครับผมเป็นรุ่นเจ้าตัว Jungle Green ครับผม เดี๋ยวผมลองรีวิวใส่ให้ดูนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบมาก เล่นสีทองนะครับ ข้างๆเป็นสีเขียวเนาะเขียวแบบเขียวกิน
ไหนหันอีกข้าง
หันอีกด้านหนึ่งครับ
อืมเท่เท่
โอเค เนาะก็รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาในร้านของเรานะครับ ตอนนี้เรายังมีสินค้าครบทุกตัวนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ อีกตัวนึงที่อยากนำเสนอคือตัวสีแดงนี่ครับโหตัวนี้ แรงมากนะครับ สวยมากนะครับ ลองมาดูได้เนาะ นอกจากนี้ครับยังมีนะครับ หมวกจากเทลเวนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ ที่ ร้านเรานะครับ มีตั้งแต่รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็มีหลายรุ่นที่มันหมดไปแล้วนะครับร้านเรายังมีอยู่นะฮะอย่างเช่นรุ่นตัวนี้เป็นต้นนะฮะ
รุ่นนี้ด้วย
สามารถหาได้นะฮะรุ่นนี้ด้วยนะฮะรุ่นนี้ด้วยนะฮะ
รุ่นนี้ด้วย
ครับ เรายังมีวันนี้เรามีอีกหลายอย่างครับมีเป้ยูดีนะครับ มีผลิตภัณฑ์จากยูดีนะครับ เป็นตัวถุงน้ำนะครับ พร้อมกระเป๋านะครับ มีไฟนะครับ มีไฟเจ้าตัว เพเซลครับจาก ฝรั่งเศสนะครับ ก็มีหลายตัวครับ มีตั้งแต่รุ่นใหญ่สุดครับพี่ใหญ่คือรุ่น Swift RL ครับ 900 ลูเมนครับผมมีทั้งสีดำและสีน้ำเงินครับผม มี Actic ครับผม Actic 350 ครับ และมีรุ่น Tiga
นี่นั่นก็ได้เดี๋ยว
ครับผม Tiga รุ่น 300 ลูเมนครับผม รุ่นเจ้าตัว Tigina ครับผมรุ่น 250 ลู
รุ่นขายดี
เป็นรุ่นยอดฮิตขายดีครับผม 250 ลูเมนครับ แล้วก็ยังมีรุ่นน็อกเล็กครับ อย่างเช่น รุ่นเจ้าตัวเป็น บินดิครับผม บินดินะครับ แล้วก็ยังมีแบตนะครับ แบตคอ นะครับ และก็แบตสำหรับเจ้าตัว Swift RL ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับเรายังมีแว่นนะครับจาก Monster X นะครับ วันนี้จัดจำหน่ายราคา
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
พิเศษมากๆนะครับ วันนี้เราเหลือเพียง 600 บาทเท่านั้นครับผมมาจัดจำหน่ายใช้สอยกับพวกเราได้นะครับ และเรายังมีนะครับ Petzl นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็มาเซลล์กันด้วยนะครับวันนี้นะครับ
อะไรก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
จากนั้นนะครับเรายังมาดูทางฝั่งขวากันนิดนึงของร้านเรานะครับ วันนี้นะครับร้านเรามี gaiter นะครับจากดีมาร์นะครับมีหลายสีหลายสไตล์นะครับ ตั้งแต่สี แบบน่ารักน่ารักนะครับจนเป็นสีเท่ๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับมีหลายสีครับมีหลายสีลองเลือกชมกันได้ครับ มี สปีดครับผมมีแก้วนิ่มครับจาก ไฮดราแพ็คนะครับ มีผลิตภัณฑ์ของคายาลิครับผมเป็นยากันยุงคายาลิครับตัวนี้หอมมากนะครับ เหมือนแป้งเด็กเลยนะครับ และยังมีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผลิตภัณฑ์ Get Ready ครับเป็น anti chafing ครับ ก็กันบาดกัน ถลอกนะครับช่วยในการเสียดสีนะครับ
การเสียดสีในรอบข้าง
ครับใช้แล้วไม่เป็น
บริสเตอร์
blister นะครับกำลังคิดไม่ออกนะฮะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูทางซ้ายนิดนึงครับว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะ วันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์จากเน็กเทนะครับก็มาจัดจำหน่ายเช่นกันนะครับเป็นคาดเอวอเนกประสงค์นะครับ
แกะดูได้ไหม
แกะดูได้ครับแต่เราไม่แกะให้ดูนะครับ ต่อมาก็เป็นไฮดราแพ็คครับวันนี้เรามาจัดจำหน่ายลดราคานะครับ ประมาณ 10% ในบางรุ่นนะครับ
20%ซะส่วนใหญ่
20%และส่วนใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มี ไฮไลท์ของเราครับวันนี้ครับ เรามีผลิตภัณฑ์นะครับจาก
ตัวของยางแข็ง
เซนวันนะครับ เป็นไม้เท้าวิ่ง trail นะครับ จากเซนวันนะครับเดี๋ยวผมเอารุ่นที่ผม ชอบแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นตัวไฮบริดนะครับ ก็ ตัวนี้ครับเราเคยรีวิวกันไปแล้วในเพจของเรานะครับ ก็ตัวนี้2ท่อนบนนะครับ เป็นตัวคาร์บอนแล้วก็2ท่อนล่างเป็นอลูมิเนียมครับ ผมสีสันสวยงามครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาลองหยิบจับใช้สอยกันได้นะครับ วันนี้นะครับที่ร้านเราในราคาพิเศษนะครับวันนี้นะครับ ราคาพิเศษนะฮะ จากนั้นนะครับก็ยังมีครับไม้เท้ารุ่นคลาสสิกนะครับจาก K2 ครับผมเป็น K2 Attain
โอ้รุ่นนี้ชอบมาก
นะครับก็รุ่นนี้ครับ โคตรอึดโคตรแข็งโคตรทนนะครับใช้มาแล้วหลายสนามนะครับผ่านมาแล้วหลายร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยมาลัยหรือร้อยโลนะฮะเราก็ผ่านมาแล้วเหมือนกันนะครับ K2 Attain นะครับวันนี้พวกเรานะครับมาจัดจำหน่ายที่ร้านในราคาพิเศษนะครับมา ต่อมานะครับตอนนี้คนขายเริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะแล้วเราจะพานะครับเพื่อนๆนะครับไปดูบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ว่าชอบธง
อ๋อลืมไปนะครับวันนี้ครับนอกจากร้านเรานะครับเรายัง มีสินค้ามาขายแล้วนะครับเรายังมี ธงสีสวยสดใสนะครับจาก K2 Rasta นะครับตอนนี้ครับร้านเราครับมีเต็นท์รุ่นพิเศษนะครับรุ่นสีสันสดใสเป็นรุ่น3สีนะครับซึ่งหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปตามหานะครับก็มีนำมา ก็เลยเอาธงนะครับมาโชว์กันนะครับเป็นรุ่น
เอามาอวดเอามาอวดนะ
เอามาอวดเอามาขิงนะครับเอามาขิงกันก่อนสักนิดนึงนะครับก็สามารถแวะมาดูที่ร้านเราได้นะครับก็อยากใครอยากมาขิงกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปจากนี้ครับ
บนหัวนี่ได้
บนหัวครับบนหัวของเราวันนี้นะครับบนหัวเราวันนี้มันมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับมีอันเดียวอันแรกนะครับในประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าตัว Petzl นะครับชื่อรุ่นอะไรนะ
อีโก้อีโก้ อีโก้ 500
ขอดูรุ่นหน่อย โอเคนะครับเป็น Petzl Eco นะครับ Eco Core นะครับ500นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตไฮแบตคอนะครับผมก็ความสว่าง500ลูเมนครับผม รุ่นนี้เขาค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับใช้วิ่ง trail ได้ครับใช้ไปเดินป่าได้ครับผม ก็ลองมาหยิบจับนะครับมาลองได้กับพวกเราที่ร้านนะครับวันนี้นะครับที่ตลาดนัดแบ่งปันครับผม โอเคครับถึงเวลาพาทัวร์นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปทัวร์ตลาดนัดแบ่งปันครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากวนทางขวานะครับแล้วก็จะวนไปทางนี้นะ โอเคนะครับไปเลยนะครับร้านแรกครับผมร้านข้างๆเรานะครับกำลังกินข้าวอยู่ด้วยนะครับกับร้านสเต็ปนะครับร้านนี้นะครับก็จำหน่ายอุปกรณ์ทำความสะอาดรองเท้านะครับกำลังอร่อยเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ และสามารถนะครับนำรองเท้าของคุณนะมาทำความสะอาดได้นะที่ร้านนี้ในวันนี้นะครับฟรีนะ
ทำความสะอาดฟรีทำความสะอาดฟร
นะครับสามารถฟรีเย่ฟรีฟรีนะฟรี
ี ชูสปา
จากนั้นครับก็มีร้านนะครับอุปกรณ์ที่เป็นเสื้อผ้าวิ่งนะครับก็สาวๆน่าจะชอบครับมีทั้งกระเป๋าวิ่งครับเดี๋ยวมีเสื้อนะครับมีไทส์นะครับมีเจ้าตัวหมวกด้วยนะฮะ มี buff ด้วยมี buff ด้วยนะฮะมี buff นะครับมี buff ด้วย
โอ้มีบัฟสวยบัฟสวยอืม
นะ buff สวยนะฮะนี่หลาย แนวหลายสไตล์ครับมี sport bra นะครับทางนี้นะครับกางเกงนะครับ
สาวๆชอบเลย อืม
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อข้างๆครับข้างๆเรา มี นวดแผนไทยนะครับวันนี้ครับมีนวดแผนไทยด้วยนะครับ มีนวดแผนไทยนะครับ
โอ้มีนวดด้วยวันนี้
วันนี้นวดฟรี10 นาทีนะครับโอ
โอ้นวดฟรี10 นาที
้
โอ้ได้ได้ <laughs> ขอบคุณ
ครับผม มาต่อครับที่ร้านนี้ครับผมร้านนี้เรามีอุปกรณ์หลากหลายหลายสไตล์นะครับเป็นพี่น้องนักวิ่งนะครับเป็นพ่อแม่นักวิ่งใช่ไหมครับ
พ่อแม่ลูกเลย
พ่อแม่ลูกนะครับก็มีอุปกรณ์นะครับหลายอย่างครับมี
ชุดว่ายน้ำนักกีฬาว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำนะครับมีนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ
ชุดไตร
ชุดไตรนะครับชุดไตรนี่ไตรไหนฮะไตรมาสไหนฮะ
ไตรมาสหน้าเนี่ยค่ะ
ไตรมาสหน้านะครับ
นี่เราชอบอันนี้เราชอบอันนี้ซุด
อ๋อชุดนี้ครับคุณอันนามีครับตัวนี้ตัวนี้สวยมากเลยนะครับแหม่
นี่โอเคสวยสวย
ชุดนี้สุดยอดนะครับผมแนะนำนะฮะให้มาลองจับจ่ายใช้สอยได้นะครับซูทนะครับมี under นะครับมีหลายๆตัวนะครับมาลองดูได้มีรองเท้าด้วยนะครับนอกจากรองเท้าวิ่งก็ยังมีรองเท้า casual นะครับทั่วๆไปด้วยนะฮะ โอเคเราไปต่อฮะไปฝั่งนี้ฮะกับน้อนนะฮะน้อนนะครับ
น้อน
เรียกน้อนนะครับ
น้อน
เจ้าของครับเจ้าของร้านครับ
เรียกน้อนนะฮะเรียกหมาเรียกน้อน
นี่น้องมันขายอะไรคะน้องมันขายอะไร
เรียกน้อง นอน
ขายอะไรครับบอกสิบอกสิลูก
ที่แฟนเหรียญค่ะ
หนูก็ขายที่แขวนเหรียญ
นี่ใคร
ที่แขวนเหรียญ
ขายที่แขวนเหรียญนะครับ
แขวนเหรียญมีทั้ง
ที่แขวนเหรียญนี่
ตั้งพื้นแล้วก็แขวนผนัง
ตั้งพื้น
ผมก็มีหลายแบบครับวันนี้มีแบบตั้งพื้นนะครับ
ใช่ครับ
มีแบบที่แขวนผนังครับผมนี่ตัวอย่าง ครับ
นี่จะเป็นแขวนบิบได้ด้วยครับ
อันนี้แขวนบิบได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ
นี่ครับ
สวยสวย
สวยงามครับก็สามารถติดต่อไปที่ร้าน Wooden Handmade นะครับมีเพจอยู่ ใน Facebook นะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับบ๊ายบายนอนบ๊ายบายนอนอย่ากัดนิ้วนะ
Wooden Handmade บ๊ายบายน้อง
นะครับไปต่อฮะร้านข้างๆครับสีสันสดใสครับร้านนี้ใส่แล้วรับรองนะครับรถไม่ชนนะฮะก็กับเสื้อสีสันสดใสนะครับ ครับก็มีเสื้อสีสันสดใสนะครับก็มาลองดูได้ครับผมเป็นสี สะท้อนแสงนะครับเรียกอย่างนี้นะครับสีสะท้อนแสงนะครับก็ราคาไม่แพงครับตัวละ100นะเท่านั้นเองนะครับตัวละ50 บาทครับ
อันนี้แอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์100 บาทครับผมโอ้ตัวละ50 บาทเองครับถูกมากนะครับผ้าเนื้อดีนะครับนุ่มใส่สบายนะครับลองดูได้นะอันนี้สีส้มนะฮะ สีชมพูก็มีฮะมีสีเขียวด้วยครับผม มีสีเขียวด้วยครับมีสีเขียวด้วยนะครับ โอเคสีข้างๆสนใจ
มีคอมเมนต์ถามว่าตลาดเราตั้งอยู่ที่ไหน
ครับผม อ๋อตลาดเหรอครับของเรานี้เรามา จำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่สเตเดียมวันนะครับสเตเดียมวันนะครับถนนบรรทัดทองครับใกล้ๆกับสนามศุภนะครับข้างหลังเราเป็นสนามศุภนะครับ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ไปต่อครับกับร้านข้างๆของเรานะครับร้านข้างๆของเราเนี่ยก็เป็นรองเท้าแตะวิ่งครับรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนครับผมกำลังขายของกับลูกค้าอาจจะไม่ว่างตอนนี้นะกำลังวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ
มีแมสด้วย
มีแมสด้วยนะครับมีแมสนะครับมีแมสมีบัฟนะครับ มีสติกเกอร์ tattoo ด้วยนะฮะ
อายุ
อาโย ครับมีแมสผ้าขายแมสผ้าน่ารักนะครับลายกุ้งกิ้งมากเลยผมชอบลายนี้ฮะผมทาสแมว
เอาไปเลย
ฮะผมทาสแมวนะฮะแล้วลายนี้น่ารักมากเลยนะครับ
เออน่ารักน่ารัก
ลายนี้น่ารักมากเลย
เอาไปเลยค่ะยกให้
ครับผม ไม่สามารถครับพี่
ขายเอาไว้ขายเอาไว้ขาย
เกรงใจจะไว้ขายก่อนนะของขาย
เอาไปเลยเอาไปเลยให้จริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณนะครับ โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูร้านข้างๆอีกร้านนึงครับร้านนี้เป็นร้านใหญ่ครับร้านจริงๆร้านเขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆนี่ครับร้านแซมนะครับก็มีอุปกรณ์นะครับอะไรหลาย อย่างนะครับ ก็มีทั้งเป็นเจ้าตัวแผ่นรองเท้าแผ่นรองรองเท้านะครับ มีคาด อุปกรณ์ support ต่างๆนะครับ
พี่ณใช้อยู่พี่ณใช้อยู่
ครับ พี่ณใช้อยู่เนาะมีพวก ankle นะครับ support เท้า support เข่านะ มี support ข้อมือต่างๆ ครับ ผมมีรัดน่องด้วย compression รัดน่องด้วยนะครับ
อ๋อมีรัดนอก
โอเค
อ่ะต่อ
ก็อันนี้ก็ มาใช้สอยได้ครับผมร้านอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ มาร้านนี้ก่อนครับ ร้านนี้ก็มีอุปกรณ์ครับมีเสื้อครับตอนนี้ก็เป็นร้านเสื้อครับ ร้านเสื้อครับแบรนด์ ซิกแพคนะครับร้านแบรนด์ซิกแพคนะครับแบรนด์ซิกแพคนะครับ ก็มีทั้งเสื้อนะครับทั้งกางเกงนะครับ มีหมวกด้วยนะฮะ I Run at Fuji นะครับ มาราธอนเนาะปี 2019 นะครับร้านนี้ก็มีหลากหลายครับมีทั้งเสื้อมีทั้งเสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็มีทั้งเสื้อแบบเสื้อในวิ่งฤดูหนาวด้วยนะฮะ ตัวนี้ขายไหมครับเนี่ย
โอ้เมาส์ฟูจิ
<laughs> ตัวนี้สวยนะครับ
International Marathon ปี19
ใช่ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้ดูดีมากเลยครับ ขายไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อครับกับร้านข้างๆอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ร้านนี้ครับเป็น อุปกรณ์นักวิ่งนะครับ เปิดท้ายครับมีเสื้อวิ่งต่างๆนะครับ เยอะเลยนะครับ มีรองเท้าฮะรองเท้านะครับ มีอัลต้าครับอัลต้านะครับ มี ลูน่าใช่ไหม
เออ
เชียงใหม่ซันเดอร์ครับ
อ๋อเชียงใหม่แซนเดลอ๋อ
อ๋อเจนมาซันโดครับผม แล้วก็รองเท้าอื่นๆนะอีกหลายแบรนด์นะครับ ก็สามารถมาเชิดชมได้ครับผม อ่ะ ไปต่อร้านเพื่อนบ้านเราก่อนครับ ร้านเพื่อนบ้านเรากำลังขายวุ่นวายนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ร้านเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็ให้วุ่นวายไปก่อนนะครับร้านเพื่อนบ้านของเรานะครับ ร้าน Any Head นะครับ ร้าน Any นะครับ ก็จะมีวันนี้มีขายของ
ในแบบ
มีในแบบครับกางเกงที่ตัวนี้ก็มาจาก Any Head นะครับ ให้ดูได้นะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับใส่ว่าใส่มือถือได้หนึ่งอันเลยนะฮะแล้วยังมีกระเป๋าข้างนะครับ เอาไว้ล้วงเท่ๆฮะล้วงเท่ๆล้วงเท่ๆนะฮะล้วงเท่ๆนะครับ ในร้านนี้ครับก็มีอุปกรณ์หลากหลายครับ อย่างเช่นหมวกครับ เรามีหมวกนะครับ เรามีกางเกงครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นกางเกงตัวหนึ่งของในร้านนะครับ มีอะไรอีกครับเนี่ยมีคาดเอวครับคาดเอวนะครับ มีคาดเอว มีคาดเอวนะครับ มีคาดเอวนะฮะ
เจ้าของร้านแบบหยิบ
เอนี่วิสนะครับเอนี่วิสนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นคู่แข่งกับร้านเรานะฮะโอเค นะครับ มีหลายอย่างนะครับมี
สายคาดแว่น
สายคาดแว่นนะครับนะมาเป็นพวงเลยฮะมีสายคาดแว่นนะครับ
โอ้คาดแว่นอ่ะดีคนหาเยอะ
ครับอันนี้ไซส์อะไรครับ
L
โอเคครบแล้ว
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีคาดเอวต่างๆนะครับ อีกหลายอันนะครับ แล้วก็มีมาดูตรงนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ มีถุงน้ำนะครับ
L
นั่นคลัง
มีลำแสงอยู่ด้านในครับผม
แสงคลังแสง คลังแสง
มีถุงน้ำนะครับถุงน้ำ
ถุงน้ำเขาว่าคุณภาพดีเลย food grade
คุณภาพดีนะครับ แล้วก็นี่เรามีบัฟด้วยนะครับ
อืม
มีหมวกนะฮะ มีคาดหัวนะครับ
อ่า
มีที่ติดบิบครับ ผมชอบมากเลยน่ารักครับ
ที่ติดบีบน่ารักมาก
ที่ติดบิบลายน่ารักนะครับ
เออ
โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้เจ้าของร้านว่างๆกันเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่นะฮะเดี๋ยวมาร้านข้างๆร้านข้างๆร้านข้างๆร้านคุณหมอเมย์ครับร้านวันนี้คุณหมอเมย์ครับร้านคุณหมอเมย์ใช่ไหมครับใช่เนาะเมย์คลินิกนะครับก็วันนี้เอาจัดเสื้อจัดจำหน่ายกันครับก็เป็นเสื้อลายคุณหมอเมย์ครับนี่เสื้อ
อ่ะร้านนี้ร้านนี้
สวยๆนะครับนี่ให้ดูเต็มๆตรงนี้ครับแน่นะครับเป็นสีสันสดใสสีรุ้งเลยนะฮะนะครับเสื้อก็ผลิตคุณภาพอย่างดีครับมาจากร้านเวทมนต์ครับร้านเดียวกับพี่ผมเสื้อใส่ตัวนี้เลยฮะโหไม่อยากขายเลยร้านเดียวกันเลยฮะโอ้โห เราขายของกันหมดทุกอย่างตอนนี้ครับ นะฮะนอกจากนี้ครับยังมีเสื้อวิญญาณวิ่งต่างๆนะครับจัดจำหน่ายด้วยนะครับ โอเคครับมีชิคพีครับจากคุณแม่พี่หมอเมย์ครับผมชิคพีครับอร่อยมากครับผมมาก่อนผมกินแล้วฮะอร่อยมากเลยนะฮะ
อันนี้คือไลฟ์เหรอหรืออะไร
เราไลฟ์อยู่ฮะ
ไลฟ์ของอะไรของพี่ป้องเหรอ
อ๋อเปล่าครับของผม
ของร้านเอง
มีน้ำแร่ขายด้วยนะฮะน้ำแร่นะฮะน้ำแร่สุดแสนอร่อยนะฮะดักมิเนลนะครับก็สามารถดื่มกันได้นะครับผม
ขายขาดทุนนะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับเราขายเอามันนะครับ ข้างๆครับวันนี้ครับร้านข้างๆเรามีอะไรมาขายครับผม
ขายสัพเพเหระเลยครับ
สัพเพเหระครับไม่ได้ขายอุปกรณ์วิ่งแต่ขายสัพเพเหระอ๋อ
ใช่ใช่
เราเล่นนะครับเดี๋ยวเราขายนะครับมีหลายอย่างนะมีสายนะครับสายนาฬิกากามินต่างๆครับแล้วก็สายนาฬิกาของซุนโต้ก็มีเนาะ มีนะครับ
มีศูนย์เก้าครับ
มีซุนโต้ 9นะ
เอาเคสจำได้ว่าเคสเก่าแล้วนี่
เคสครับก็ซื้อจากร้านนี้แหละครับเราอุดหนุนกันเองเนี่ยแหละฮะเก่าแล้วฮะลอกหมดแล้วนะฮะ นะครับมีเชือกรองเท้านะครับมีเชือกรองเท้านะครับเป็นเชือกแบบ quick lace นะครับ
มีครับก่อนผมเปลี่ยนมาหาอยู่
ดึงปูดปูดดึงปูดปูดจบนะฮะ
ดึงปูดปูดนี่
มีอุปกรณ์วิ่งอื่นๆนะครับอยากเช่นรัดน่องอันนี้รัดไม่ใช่รัดน่องนี้อาจจะรัดคอสนะครับรัด
ควอตใช่ครับควอต
ด้านในนะครับอันนี้รัดน่องนะครับรัดน่องนะครับ มีหมวกครับหมวกสวยๆจากคอมเพสนะครับ นี่ก็สวยนะฮะใบนี้ครับแม่แจ่มมากนะครับทางนี้มี buff นะครับมี buff เดี๋ยวเห็น buff ครับ โอ้โหลายโคตรแจ่มนะฮะ สุดยอดกล้วยทอด2ถุงไปเลยนะฮะแถมอีกอย่างนะครับร้านนี้ครับรับติดฟิล์มนะครับรับติดฟิล์มนะครับใครมีรถยนต์นะครับอย่าลืมมาติดก็ได้นะฮะ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อรับติดฟิล์มที่นาฬิกานะครับที่นาฬิกาของท่านนะครับกับร้านครับปันปูนสปอร์ตนะครับมีเพจมี ไลน์ก็สามารถ add ไปได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็มา CF กันข้างหลังร้านได้ครับ
ชิม ชิมครับชิมชิม
โหครับวันนี้เรามีขนมนะฮะมีเป็น
ชิมอันนี้หอยจ้อครับ
หอยจ้อครับ
เดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิม
มีแฮกึนให้ชิมได้เลยชิมได้เลย
เดี๋ยวลองชิมครับชิมโชว์ฮะเราเป็นชิมไปบ่นไปนะครับวันนี้ครับ
เออ ใช่ครับ
อย่าพูดไปเดี๋ยวการเข้าการเมืองนะครับ
อืม
อร่อยครับพูด
โหชิมไปบ่นไปนี่ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
ตรงไหนคุณสมัครครับ
เออ
ผมจำได้
ดักแกดักแก
ดักแก่มากเลยอร่อยครับเข้มข้นครับกลิ่น
อ่าครับ
ที่บ้านเนี่ย
เจ้าตัว
บ้าน
อันนั้นแฮกึนอ่ะหอยจ้อด้วยครับอันนี้หอยจ้อปูครับ
ขอบคุณครับนี่เราตลกกินนะเนี่ย ตลกรับประทานมากเลย
จิ้มน้ำจิ้มได้น้ำจิ้มอยู่นี่
ครับ
ดูดิพออยากพอจะถ่าย
เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อนครับแป๊บนึงขอ1 นาที
<laughs>
นะครับ
ไปตามเพจได้นะครับ ของฝากจากแปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ เป็นหอยจ้อปูหอยจ้อแล้วก็แฮกกึนกุ้งครับ
โอเคครับ ครับผมจากทางเจ๊อ้วนนะครับ แปดริ้วนะครับก็มีทั้งหอยจ้อแขกกินนะครับแล้วก็มี
มีสลัดโลมาขาย
ตลาดโลมาขายด้วยนะครับ
มีปูดองด้วย
ครับผมก็ไปตามที่เพจได้ครับมีเพจใช่ไหมครับ
มีเห็ดครับ
เจ๊อ้วนแปดริ้ว
เจ๊อ้วนแปดริ้วนะครับอ่ะร้านข้างๆของเราครับมีอะไรมาขายเอ่ยวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับเป็นไงบ้างวันนี้เรามีอะไรมาขายบ้างเอ่ย
บ โอ้วันนี้เรามีกระเป๋าแฟชั่นขนาดดี ขนาดใหญ่ 250 บาท สีสวยงาม ใส่ของได้จุใจ
ครับผม
250 บาทเท่านั้น
น่ะ
เรามีกระเป๋าตาข่ายในห้างขาย 60 เราขายแค่
มี
20 เท่านั้นนะคะ
ผมมีทายาทแล้วครับผมมีทายาทแล้วผมดีใจมากเลยนะครับอ่ะต่อนะครับต่อน้องๆมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกเอ่ย
มีเซ็ตถ้วยชาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ชิ้นหนึ่งแค่ 50 บาท
โอ้อันนี้น่ารักมากเลยอันนี้น่ารักมากเลยชุดนี้จุงกิ้งมากเลย
ชิ้นหนึ่งแค่ 50 บาทเท่านั้น 2 ชิ้นเราขาย 90 นะครับ มีถ้วยชาไข่ตุ๋นด้วย อันนี้ใส่ไข่ตุ๋นเอาไปอุ่นได
โอ้เนี่ยพี่คนนี้ชอบกินไข่ตุ๋น
้
นะครับ อ่ะมีอย่างอื่นอีกไหม
มีกระเป๋าแฟชั่นขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็ได้แล้วแต่จะคิดใส่ถ้วยเยติได้น้ำไม่ออกด้วยนะคะ
โอเค สุดยอดไปเลยครับผมว่าน้องเนี่ยอนาคตไกลนะครับรับรองเป็นนักขายการตลาดที่ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่างๆก็อย่าลืมไปปลาใสนะครับน้องอ๋อไม่ใช่ผมล้อเล่นนะอ่ะต่อนะครับร้านข้างๆเรานะครับเป็นร้านโปรฟิสนะครับก็เป็นร้านที่ฉีดแล้วเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น
ครับลดอาการต่างๆได้นะครับแค่พ่นนะครับไม่ต้องนวดนะครับใช้ก่อนหรือหลังเล่นกีฬาก็ได้นะครับเป็นการป้องกันนะครับกล้ามเนื้อเกร็งกล้ามเนื้อตะคริวนะครับ ยับยั้งเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อเฉียบพลันเนาะ นะครับก็สามารถไปลองตามเพจนะครับที่ Profit Thailand นะครับ .official นะครับก็ตามไปได้ครับก็ น่าจะฉีดแล้วเย็นเย็นนะครับนะ
ใช่ค่ะลองฉีดดูได้นะคะมีปวดเมื่อยตอนไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหมคะ
อ๋อ ยังไม่ปวดครับเดี๋ยวกลับมาฉีดแล้วกันครับ
ได้เลย
โอเคร้านข้างๆเรามีขนมและพุดดิ้ง
ค่ะ อ่า
เย่นะครับ
อันนี้ลองทานก่อนค่ะ จะได้เอาไปนำเสนอ
ผมมีให้ชิมด้วยฮะ
นี่ค่ะ
โอ้มันจะดีแล้วครับ
โอ้เดี๋ยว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 ค่อยมาแล้ว
ดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยมากันนะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวมาอีกทีนะครับ
กันค่ะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน <laughs> เพราะว่าถ้วยใหญ่ ไม่เป็นไรลองชิมดูก่อนค่ะจะได้นี่ดู
ก็ใหญ่ โอเคครับเมื่อกี้เราชิมหอยจ้อแฮกขึ้นมาแล้วตอนนี้เราจะชิมพุดดิ้งสักอันหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเป็นไม้ไปนะครับเป็นไม้นะครับก็เดี๋ยวเราลองชิมนะครับพุดดิ้งจากร้านที่มีชื่อร้านมีชื่อร้านไหมครับ
ไม่มีค่ะ homemade ค่ะ homemade โอเค
Homemade พุดดิ้งนะครับพุดดิ้งนะครับพุดดิ้งนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันนิดนึงครับเราลองปัดกล้องมานะครับก็มีเป็นพุดดิ้งมะพร้าวหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
พุดดิ้งมะพร้าวนะครับ ตอนแรกว่าจะขายของครับตอนนี้เริ่มเป็นนักรีวิว ของแล้วครับตอนนี้ อร่อยมากครับหวานกำลังดีครับแล้วก็ มีความมันเล็กๆนะครับแล้วก็นุ่มๆนะครับ
อ่า
ก็ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
จริงๆตั้งใจว่าจะมารีวิวขำๆจะได้ของกินไปด้วยนะครับแล้วนี่เรียกว่าเป็นตลกบริโภคนะฮะอย่างแท้จริงขอบคุณนะครับก็ในร้านมีอีกหลายอย่างนะครับมีเค้กลูกมะพร้าวครับผมมีขนมปังเนยสดนะครับ มีเค้กมะพร้าวครับผมและมีเห็ดสมุนไพรนะครับ หลากหลายครับผมแล้วยังซื้อขายกันได้ถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับโอเคอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ไปต่อนะครับกับพวกเรานะครับพร้อมกับพุดดิ้งมะพร้าวของเรานะครับ ร้านนี้ครับเป็นร้านขายอุปกรณ์วิ่ง trail สำหรับ elite นะครับมีอุปกรณ์ elite เยอะครับอย่างเช่น เรามีครับเรามีหมวกนะครับหมวกจาก Compress Sport นะครับนะ Born in Switzerland นะครับแต่ผม Born in Thailand นะครับ ต่อมานะครับมีกูเจลนะครับเมื่อก่อนผมชอบกินมากนะครับกูเจลเนี่ยเป็น ตัวที่ให้พลังงานค่อนข้างดีและปูดบาสมากเลยนะฮะมีตัวสินค้าของกูชูอาจจะเป็นเคี้ยวๆหนุบๆนะครับเคี้ยวๆหนุบๆมี อีกอันนี้ที่ผมชอบครับคือเทลวินนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเหมือนเป็นตัวคล้ายๆเวย์โปรตีนกินหลัง
เป็น
วิ่งใช่ไหมครับ
recovery ครับ
recovery หลังวิ่งเนาะ มีล็อกเทนนะครับเป็น Energy Drinks นะครับ แต่ก็มีเป็นแบบ drink tab ด้วย นะครับ
มีทั้งฟูทั้งบิก
มีตัวบิกด้วยครับบิกนะครับบิกไฮเดรชั่นครับเป็นตัวแท็บเล็ตเหมือนกันนะครับโอเคนะครับมีซอสสติ๊กนะครับมีกาแมวนะครับมาขายด้วยนะครับกามินโอเคกามินนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับเริ่ม raid นะฮะข้างๆครับข้างๆครับกำลังวุ่นวายกับการขายของครับวันนี้
สมอง
ขายดีมากครับกำลังขายดีครับโอ้โหครับเจ้าของร้านเริ่ม
รุ่นนี้มันกลายเป็นไอ้นี่
นะครับ ร้านนี้เรามีรองเท้าครับหลากหลายสีนะครับค่อนข้างจะเป็นออกแนวสี
ดูคนถุงเท้าคนขาย
ดูถุงค้าคนขายก็บ่งบอกถึงความมีสไตล์นะฮะ
กางเกง
กางเกงด้วยนะครับ กางเกงด้วยนะครับก็มีรองเท้าหลากหลายรุ่นนะครับมาลองดูกันได้ครับผมมีเสื้อนะครับ มีเสื้อวิ่งด้วยนะครับ ข้างหลังนี้ก่อนมาร้านกางเกงในก่อน ร้านกางเกงในวิ่งชายนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่มาเสียดายนะครับวันนี้นะครับก็มีร้านมีกางเกงในวิ่งชายครับก็เหมาะสำหรับนักวิ่งทุกคนครับผมใส่สบายแห้งเร็วนะครับ ยืนยันได้เพราะมีอยู่3ตัวที่บ้านนะครับ ใส่ดีจริงๆครับผมเราไทยซื้อไทยใช้ไทยเจริญนะครับเราซื้อกันเองนะครับตอนนี้นะครับก็ตามที่เพจได้ครับผมกับ Sport Innerwear นะครับ Sport Innerwear นะครับ ใส่แล้วไม่บาดครับอันนี้ผมฟันธงนะครับใส่ดีมากเลยนะครับ ไปต่อครับพี่ร้านต่อร้านข้างๆครับร้านชื่อว่าร้าน Go On ครับผม
เสริมค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะครับผมเป็นอาหารเสริมสำหรับนักวิ่งนะครับ มัน
ฟื้นฟู
เป็นเม็ดฟูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฟื้นฟูฟื้นฟู
ไม่ใช่ฟื้นฟู
ฟื้นฟูอ๋อเป็นการฟื้นฟูนักวิ่งนะครับผมก็มีกล่องเล็กและกล่องใหญ่นะครับกล่องเล็กราคาเพียง330นะครับกล่องใหญ่950 บาทเท่านั้นครับผมก็สามารถมีเพจไหมครับ
มีครับ
ก็ผมสามารถไปตามที่เพจได้กับที่ Go On นะครับแล้วก็มีเห็นว่ามีไลน์ด้วยนะครับก็มีไลน์ด้วยนะครับติดตามที่ไลน์ได้ครับผมนี่เรารีวิวร้านอื่นมากกว่าร้านเองอย่างเนี้ยต่อไปนะครับ
เออ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านถั่วฮะร้านถั่ว เรียกว่าตัว Happy Nut ครับถั่วแห่งมีความสุขนะครับถั่วแห่งความสุขนะครับ เรามีถั่วหลายแบบครับถั่วหลายสไตล์ครับตั้งแต่ถั่วอัลมอนด์ถั่วม่วงนะครับถั่วพิสตาชิโอและแมคคาเดเมียครับผมก็ร้านนี้ก็มีถั่วหลากหลายนะครับมาลองชิมลองกินกันได้ครับผมราคาไม่แพงนะครับราคาตามป้าย ครับมีหลายอันนะครับโอเคไปต่อครับไปต่อไปต่อ ร้านข้างๆครับผมร้านนี้เราขายอุปกรณ์วิ่ง
นี่
Elite อีกแล้วครับ Elite นะครับมีอุปกรณ์หลายอย่างหลากหลายอย่างเช่นนะครับมี buff นะครับนี่มี buff นะครับ ม
เออร้านนี้สวยร้านนี้ขาย
ี ขายมีอุปกรณ์ วิ่งครับจากไนกี้ครับมีเป้นาธานด้วยมีรองเท้าอัลต้าครับโอ้โหรุ่นนี้แกชอบเลยว่ะ
โอ้ชอบรุ่นนี
Escalante Racer นะครับ
้นี่ ติดมากรุ่นนี้
นี่ครับเขา ชอบ
8.5 ผู้ชาย
ใหญ่ไปแกไม่ได้ ครับผม นอกจากนี้ครับมีกางเกงโปรดอีกหนึ่งยี่ห้อครับผม
มีเบอร์9ของผู้หญิงไหม
มันจะชอบขายมันจะช้อปปิ้งแล้วฮะ มันจะช้อปปิ้งแล้วฮะ ครับผม อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ผมเคยชอบมากครับคือแบรนด์ Two Time U ฮะแต่เราเรียก 2XU ก็ได้นะครับเป็นคนไทยๆนะฮะแต่ว่าแบรนด์ฝรั่งเขาเรียก Two Time U ฮะหมายความว่าสองรอบสองรอบนะครับรอบเดียวไม่พอสองรอบนะฮะมานะครับ
พี่มีเบอร์9ผู้หญิงไหม เนี่ยใช่
เริ่มจาก CF นะครับเริ่มจากการ CF ครับโฮก้านะครับมี อุปกรณ์จาก
สวยอ่ะ
โอ้หมวกโฮก้าสวยสวย
2XU นะครับ ลองมาดูได้ครับผมที่ตลาดนัดแบ่งปันนะครับที่สนามสเตเดียมวันนะครับมา
นี่เพื่อนบ้านเรา
ร้านข้างๆนะครับร้านเพื่อนบ้านเราครับถึงแล้วครับกับร้านชมรมโรมานีนาถครับผมวันนี้เรามีอุปกรณ์
ทางนี้ครับ
วิ่งมากมายครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมีเป๋าครับกระเป๋าคาดเอวนะฮะมีหมวกมี buff นะครับ นี่ครับโอ้โหครับ เรามีถุงเท้านะครับถุงเท้าวิ่ง
ครับผม เป็นถุงเท้า support ครับ
support อย่างดีครับผมเหมาะสำหรับการออกกำลังกายนะฮะ
เนื้อผ้ามีหนามีบางแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนมีนะครับตามไซส์ของรองเท้ามีครบครับ แล้วก็วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสเตเดียมวันของพี่ป๊อกนะ3คู่แถม1คู่ฟรีเลยครับ
โอ้โห วันนี้ครับเรามี3แถม1ครับโอ้โหครับเป็นอะไรที่แบบเกรียงไกรมากเลยนะฮะ
ถ้าหากไปเจอที่งานวิ่งอย่าโกรธกันนะ เพราะว่าที่อื่นเราจะอยู่ที่คู่ละ 50 บาทปกติครับมาที่นี่พิเศษครับ3แถม1เฉพาะที่นี่เท่านั้น
ครับผม ครับ 3 แถม 1นะครับโอเคเยี่ยมมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อมานะครับมาร้านข้างๆอีกนะครับ ร้านข้างๆนะครับ
2,150
ร้านเดียวกันครับผมมีทั้งวิ่งนะครับเอา
อ้าวกลับบ้านเรา
มาถึงร้านนี้ครับร้านใหญ่นะครับร้านเล็กๆร้านใหญ่ๆของเรานะครับก็เป็นร้านที่มีอุปกรณ์สินค้าวิ่ง trail นะครับชื่อร้านว่า The Jungle Trail ครับวันนี้พวกเรานะครับนำสินค้าต่างๆนะครับจาก หลากหลายนะครับแบรนด์นะครับมาจัดจำหน่ายกันนะครับก็มีทั้งเทลเว่นะครับมีหมวกมีแว่นนะครับมียูดี้นะครับมี ไฟฉายจากเพเซลนะครับมี Monster X ครับแว่นนะครับ กันแดดนะครับมีแบรนด์ที่เป็น Naked ครับผม Naked มาจากเจ้าตัว เริ่มมึนนะฮะตอนนี้ครับ
มันคือคาดเอว
มันคือคาดเอวจาก Naked นะครับ แล้วก็มีถุงน้ำนะครับจาก Hydrapack นะครับ ไฮไลท์ครับเรายังมีเส้นวันนะครับ ไม้เท้าเดินป่าสุดแสนจะเบาเบานะครับ มีทั้งหลายรุ่นครับตอนนี้มีทั้งรุ่นพาสเทลนะครับรุ่น Black Carbon และสุดท้ายครับเป็นรุ่นของเจ้าตัวไฮบริดนะครับผม
แล้วก็มี K2
และสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็ยังมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรายัง มีความเชื่อมั่นนะครับกับ K2 a t t a นะครับเป็นไม้เท้าเดินป่านะครับวิ่ง trail นะครับของแบรนด์ K2 นะครับแบรนด์คนไทยเราเองนะครับ ก็ยังมีจัดจำหน่ายที่ร้านของเราในราคาพิเศษนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็ผมนะครับขอวางพุดดิ้งก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับกับพี่ป๊อกนะครับ แล้วก็ตลาดนัดแบ่งปันนะครับ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วม จัดจำหน่ายนะครับ สินค้าต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ต่างๆที่มานะครับ เข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้ากันวันนี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ไม่ขอช้าง ไม่ขอม้านะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม